อืมใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง ไอ้ที่มันเป็นเครื่องเลยนะ เป็นอะไรวะเขาเรียกเรียกอะไรอะ เป็น เป็นเครื่องเล่นเลยอะเอออันนี้คือเป็นแอปเกมจำลองแบบนี้นะ จะลองมาย้อนย้อนวัยกัน เริ่มยังไงอะปึ๊บอ้าวอ๋อ นี่ เออ ดีเนาะ นึกถึงแต่ก่อนอะพกไปโรงเรียนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมือมันยิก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 เออ เอา อืม มีใครทันบ้างปึ๊บ มันจะไปตายตอนที่มันเร็วขึ้นอ่ะ อืม โอ้ย ไม่ได้เล่นนานมาก ไงต่อดีปึ๊บ <laughs> อ่า อันนี้ดีกว่า อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาอันนี้ดีกว่า อ่ะ ต่อไปเป็นอันยาวปึ๊บ นี่ สมัยนี้ยังไม่รู้ว่าจะมีเครื่องขายอยู่ปะ เพราะมันก็ทำแอปมาให้เล่นแล้วเนาะ เครื่องคงจะขายไม่ได้แล้วละมั้งไปไหนดีย่าปึ๊บเพลงติดอยู่ในหัววะ Say yes, say yes, I ไปไหนดีวะแบบนี้ก็จะเป็นสองอัน ปุ๊บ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 นี่ เดี๋ยวอันนี้เราจะทำอย่างนี้ละปึ๊บเออ จะพูดอะไรวะ ตอนนี้ยังมีใครเล่นเกม แบบนี้แนวนี้แบบนี้อยู่บ้าง ไม่รู้เรียกแนวเกมอะไรนะ เกมก็มีเยอะแยะไปหมด ทั้งในคอมทั้งในมือถือนะ วันนี้ก็เลยมาเล่นเกมนี้บ้าง คลาสสิกดีนะ เรียกยุคอะไรดีอะ